ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHAMP MINI GAME เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็จะมารอห้างเปิดครับจะมาทำภารกิจเกี่ยวกับ 50 บาทในกลางเมืองทั้งวันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับห้างเปิดประมาณ สิบโมงครึ่งเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนห้างเปิดเลยครับ โอเคครับจากที่เราได้ไปเดินกันเมื่อกี้นะครับที่โคลิเซียมแล้วก็อาหารเช้าก็ยังไม่ได้กินอะไรรองท้องกันเลยเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรรองท้องที่เซเว่นก่อนไป ดูถามว่าก่อนจ่ายกับแป้ง โอเคครับเมื่อกี้จากที่เหลืออยู่ 50 บาทนะครับก็ได้ไปซื้อขนมยี่ห้อหนึ่งมานะครับแต่ว่าจ่ายไปกับ All Member นะครับนี่ ถ้าซื้อหนึ่งชิ้นก็ราคา สิบ บาทครับแต่ถ้าสองชิ้นแถมหนึ่งราคา สิบเก้า บาท ซื้อกันได้นะครับนี่จ่ายกับ All Member ด้วยเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันร้านต่อไปเลยครับว่า โอ้หลังจากที่ได้ไปเดินห้างไปเดินเซเว่นตอนเช้ามานะครับก็เหลือตังค์ครบ 50 บาทตอนเย็นคิดไว้ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถุงละสี่สิบให้เหลือตังค์ไปกินก๋วยเตี๋ยวมื้อเย็นพอดี แต่เพิ่งมาคิดได้อันนี้ มื้อเที่ยงเราก็จะไปกินร้านเมานมครับ เมานมเป็นคูปองที่แบบซื้อครบเจ็ดแก้วครับ แถมฟรีแก้วนึง ยกเว้นเมนูปั่นและเมนูผลไม้สดนะครับ ร้านอยู่ที่ช่องโกพัทลุงครับ สั่งได้ผ่านฟู้ดแพนด้าแล้วก็สั่งได้ผ่านไลน์แมนครับ สะดวกสั่งผ่านมือถือได้เลย ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ โอเคท่านเดี๋ยวเราไปร้านเมานมกันเลยครับ เหลืองน้ำใสครับ
ไส้เหลืองใส่ถุงใช่ไหม
ครับ
ใส่ผักอะไรได้ครบนะ
ครบหมดเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับ มื้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว โอเคครับ หลังจากที่ทำ challenge มาทั้งวันนะครับ นี่ก็คือที่ไปซื้อมาก็คือมีร้านเมานมนะครับ ถ้าซื้อครบเจ็ดแก้วก็สามารถไปแลกได้นะครับหนึ่งแก้ว สั่งผ่านฟู้ดแพนด้าหรือว่าสั่งผ่านไลน์แมนก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ได้มาก็คือเป็นขนมยี่ห้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ ใช้ไปสี่สิบบาท ส่วนขนมนี่ใช้ All Member จ่าย ส่วนน้ำร้านเมานมก็ผมใช้เป็นที่สะสมแต้มสะสมครบเจ็ดแก้วก็ได้ไปเลยครับ แก้วหนึ่งได้กินฟรีอันนั้น ไม่ต้องจ่ายเลย ก็อันอันนี้ All Member ไม่ต้องจ่าย อันโน้นก็กินฟรี ส่วนก๋วยเตี๋ยวราคาสี่สิบบาทครับ เราก็เหลือตังค์มาสิบบาทสุดท้ายแล้วครับ นี่ ทั้งวันผมยังรอดนะครับ แต่ อี พี หน้าจะมาทำแบบ ใช้เงินหนึ่งบาทในกลางเมือง คอยดู ถ้าไลค์ถึงหนึ่งพันไลค์ครับ ผมจะมาทำใช้ชีวิตกลางเมืองด้วยเงินหนึ่งบาททั้งวัน อันนี้ตอนไปซื้อซื้อมาสามห่อใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เหลือสองห่อแล้ว เพราะว่าชาเขียวกินมื้อเช้ารองท้องมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมากินสตรอเบอรี่สักอัน แล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปละ มันแกะไม่ออกอ่ะ เนี่ยเป็นกันไหม แกะไม่ออกกันสักที เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ย เปลี่ยน เอาซะเจ็บนิ้วเลย อันนี้น่าจะแกะออกนะ โอเคครับ ไม่กินมาละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับ จะใช้ชีวิตกลางเมืองด้วยเงิน หนึ่ง บาททั้งวันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ